ครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ
พี่ใหญ่ เจ๊ใหญ่เขาบอกว่าสั่งลุย
เดี๋ยววันนี้เรามีประเด็นอะไรเนาะคุยกับท่าน
เขาเรียกผมไอ้หนูเลยเห็นป่ะไอ้หนู ไอ้หนู ลุยไปเลยนะไอ้หนูผมใช้คำนี้เลยนะไอ้หนูเลยนะ
ขอโทษทีนะครับ เมื่อกี้ที่ว่าเรื่อง โฉนดนั่นนะครับ
อ๋อมีผู้ใหญ่ใจดีไงครับ
ครับ
ที่ท่านมีคุณธรรมสูงมีศีลธรรมสูงนะครับ
ครับ ครับ
เห็นความทุกข์ร้อนอะไรวะตัวอะไรวะ
น้ำเสือด้วย นั่งตรงนี้
เห็นความทุกข์ร้อนของพี่น้องยูทูบเบอร์ที่อาจจะโดน
ครับ
ดำเนินคดีหรือแจ้งความเขาก็มอบไว้ที่ผม
ครับ
มูลค่าเป็นล้านอยู่ที่ผมนี่แหละ
เพื่อจะเอาไว้ช่วยเหลือ
เอาไว้ใช้ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน
ครับครับ โอ้โหดีมากเลยนะ
นะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็อนุโมทนาบุญกับพี่เขา
ครับ
นะครับวันนี้พี่เขาก็เหมือนเป็นพี่สาวผมแล้ว นะครับเป็นพี่สาวคนหนึ่งที่ผมก็ต้องรักเคารพ
อืม ครับ
เพราะผมไม่เคยเจอ
แม่มาเก็บอันนี้
คนแบบนี้
ยัง
สังคมไทยบ้านเราเดี๋ยวนี้จิตใจแคบกันไปเยอะ ท่านสังเกตเลยครับจากการที่มันเกิดเหตุการณ์ที่นี่ก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง คนสร้างสรรค์ก็สร้างสรรค์คนทำลายก็จะทำลายไป
ครับ
เพราะฉะนั้นผมยังยืนยันอยู่เสมอนะครับว่าคน 100% ไม่ได้มีใครรักเรา 100% นะครับ
เอาขนมจีนไปเด้อ หนูมีน้ำยาเจ
บทเรียนที่บ้านกกอกนี่สอนให้ผมรู้สึก เปลี่ยนแนวคิดมาเยอะ เมื่อก่อนผมเป็นทนายที่ค่อนข้างจะดุเดือดกว่านี้เยอะ หยาบคายก็ว่าได้บางทีก็พูดจาแบบหยาบๆเหมือนกันคือ
จะเฮียบ
แต่หลังจากนี้ไปมันกลายเป็นว่าผมเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นมาเยอะพอสมควร
คือรู้สึกว่า อ่อนน้อมลงกว่าเดิม
เขาเรียกว่า
พบ
ค่าน้ำครับพี่เขาเรียกว่า สุขุมขึ้นนิดนึง
สุขุมขึ้นครับ
ค่าน้ำใช่ไหมครับค่าน้ำป่ะครับพี่
ครับผม
ของพี่พงษ์ด้วยป่ะ
ค่าน้ำค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเอา500
พี่ทนายมี1 ล้าน2 ล้าน
นี่แบ่งกัน 500กัน 500นี่
3 ล้าน
โอ้3 ล้านเลย
คนละ500 ไปก่อนนี่พี่ครับอยู่นี่นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวพี่หนุ่มด้วยค่ะพี่หนุ่ม
ค่าน้ำ3 ล้าน
500 แล้วใครอีกร้านหนึ่ง
ด้วย ร้านพี่หนุ่มค่ะ
อ๋อ4 ล้านนะ ค่าน้ำ4 ล้านนะผม
4 ล้านค่ะ
ค่าน้ำเรียบร้อยนะครับจ่ายค่าน้ำนะครับ
มีผู้ใหญ่ใจดีครับ
ครับครับ
จ่ายค่าน้ำแล้วนะครับ
ฝากมาเลี้ยงน้ำทุกท่านเลย
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
คนร้านละ
โอ้ยไม่ถือกล้องเลยเนาะ
ให้มา 2,000ก็เลยทำตามเจตนารมณ์แล้วนะครับแจกหมดแล้วนะครับ
ไม่ถือกล้องไว้เลยเนาะ อืม
ครับ
นี่ครับคนละ500อยู่นี่นะครับ คือ ที่นี่เขาสอนเป็นบางคนเขาบอกกกอกการละครก็ถือว่าเป็นโรงเรียนได้นะ
ครับ ครับผม
คุณได้เห็น พี่น้องที่บางทีไม่ใช่พ่อแม่เดียวกันมารวมตัวกันอยู่ได้อะ
ครับ
ใช่ไหมแค่นั้นเองครับ
เห็นแล้วรู้สึกว่าแถว ยูทูบเบอร์เรากับคนที่นี่รู้สึกรักใคร่สามัคคีกัน
ก็โอเค
เนาะครับเนาะ
แต่ผมก็ฝากเตือนนิดนึงครับการทำงานยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยมัน
ครับ
ก็เหมือนกับดาบสองคมอย่างที่บอกแหละครับ การไลฟ์สดของผมก็เหมือนดาบสองคม สิ่งที่เราพูดไปมันจะบันทึกอยู่ในนี้ตลอดกาล
ครับผม
เป็นหลักฐาน
นะครับหลักฐานตลอดกาลครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรเราต้องมีคอนเทนต์ที่ดีๆก่อน ตั้งคอนเทนต์ผิด การดำเนินรายการจะผิดไปเลย ถูกไหมฮะ
แล้วการสื่อสารก็จะผิดไปด้วย
ถูกต้องครับแล้วก็ ยูทูบบางท่านก็ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
ก็มี นะครับใจรักเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งคือใจรักก่อน
ครับ
นะครับคุณนั่งกับมันได้ทั้งวันนะบางทีเมียเรายังไม่อยู่กับเราเท่านี้เลย
ใช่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 
ใช่ไหม คนนั่งคุยคนเดียวได้เนี่ยคุณคิดว่าจินตนาการ imagine ต้องขนาดไหน
โอ้โห
ใช่ไหม
ครับ
นั่งพูดเพื่อต้องการบอกคนนู้นคนนี้ว่าเราคิดอย่างนี้นะ เราอยากให้คุณคิดแบบนี้นะ โดยมีหลักฐานตัวนี้นะอย่างเงี้ย
ครับ
นะบางครั้งการขายความไร้สาระ ก็เป็นคอนเทนต์ อ่ะจริงๆ
จริงๆครับจริงๆจริงๆครับ
นะการขายความไร้สาระก็เป็นคอนเทนต์
ครับ
บางทีสาระมากเกินไปก็เป็นคอนเทนต์ เดี๋ยววันหลังผมจะมาพูดเรื่องฮวงจุ้ยให้ดู
ครับ
พอดีครูบาอาจารย์ผมก็ฝากมาพูดเรื่องฮวงจุ้ย ผมลงบทความไปเรื่องศรัทธา กับความเชื่อเห็นไหมครับ ที่บอกว่ามีเส้นบางๆอ่ะจำได้ไหมครับ น่าจะมีคนได้อ่านแล้ว นะครับ
แล้ววันนั้นที่พี่ทนายได้เห็นภาพที่ปรากฏในภาพวันแวบแรกที่เห็น
ผมตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลยเนาะ
ผมตื่นเต้นผมบอกตรงๆนะ
ครับ
ปกติพระอาทิตย์เวลาตกดินเนี่ย มันจะไม่ฉายแสง
แล้ว
แสงมันจะไม่มีคำว่าพวยพุ่งขึ้นมาได้ง่ายๆแบบนี้ อาจจะเป็นเรื่องความกดอากาศหรืออะไรความร้อนความเย็นเจอกันก็แล้วแต่ หลักวิทยาศาสตร์นะหลักวิทยาศาสตร์ แต่ส่วนใหญ่คุณสังเกตไหมเมื่อพระอาทิตย์ตกดินแสงจะเริ่มคล้อยหายไป
ใช่ใช่ใช่ครับ
จะไม่มีคำว่าแดงฉานพุ่งขึ้นลักษณะคือพุ่งขึ้นอย่างเงี้ย มันคือพระอาทิตย์ขึ้น
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าพระอาทิตย์ตกมันจะต้องค่อยๆคล้อยลงไปแสงจะต้องค่อยๆสลัวลงสลัวลง แต่วิบแรกที่คุณเปิดมาผมเห็นมัน ทุกคนตื่นเต้นเหมือนกับผมหมดก็คือ มันพวยอย่างนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วมันก็บานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอบานเสร็จปุ๊บมันก็ค่อยๆลงมาใช่ไหม อ๋อนี่ครับ
อ๋อครับ
ไม่บอกนะครับมายืนข้างหลัง
ตกใจ เกรงใจครับของทนายครับ
วันนี้ชี้ชี้ชี้กำลังจะชักปืนอยู่แล้วเมื่อกี้
ขอบคุณทนาย
<laughs>
นี่อะไรจะชักปืนอยู่แล้ว
นะครับที่เลี้ยงน้ำปั่นนะครับ
ไม่ใช่ครับมีพี่ใจดีผู้ใหญ่ใจดี
อ๋อ
เหลืองนะครับ
นะครับ
ครับผมเรียบร้อย
ผมเป็นแค่สะพาน
เหลืองเลย
ครับ
บุญมา
ครับ25แก้วนะครับเรียบร้อยครับทนายขอบคุณครับครับ
ครับเรียบร้อยครับครับ เชื่อผมสิเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆโลกเราท้องฟ้ากว้างใหญ่ขนาดไหนทำไมต้องมาเกิดตรงนี้ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลหนึ่ง แต่ว่ามันสวยงามไง
เป็นจังหวะ
ผมเห็นทุกคนมีความสุขกับการที่ได้เห็นภาพนั้นไง
เหมาะเจาะเลยเนาะ เป็นภาพที่เหมาะเจาะเลย
แล้วผมอยู่ดีๆผมก็ฉุกคิดขึ้นมาว่าเราก็ทำแจกสิ ในเมื่อคนกกอกเห็นแล้วเนี่ยอยากให้คนทั่วโลกได้เห็น อยากให้พี่น้องประเทศไทยได้เห็นสมเกียรติเองทำแจกสิแวบเดียวขึ้นมาหมดตังค์ไป10,000ครับ
โอ้โห
สั่งพิมพ์ไป200แผ่นครับ นะครับ10,000นะครับ แล้วก็เมื่อกี้พยายาม modify หน่อยคือแผ่นหนึ่งให้ทำเป็น2ชิ้นเพื่อจะได้กระจายกันไปได้เป็นโปสการ์ด
ครับครับ
นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้จริงๆแบบนั้นจริงๆก็ต้องไปก๊อปเองได้แต่อย่างที่บอกมีตัวยันมั่งมียันรวยเนี่ย มั่งมีและร่ำรวยเนี่ยมันของผม อย่าก๊อปแบบนั้นเลยครับทุกคนมีภาพก็ไปทำเถอะเพราะว่า มันเปิดเป็นสาธารณะเวลาคุณไลฟ์สดถูกต้องไหม มันเป็นสาธารณะนะครับ เพราะนั้นใครอย่าไปอ้างตนเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ นะเพราะฉะนั้น ทุกอย่างขอให้มันเปิดออกไปในการ ทำมาหากินได้สุจริตสมัครใจซื้อขายกัน แต่สำหรับผมให้
ใช่
นะครับผมให้ไม่เป็นไรให้ บางทีพี่ก็ทำเป็นโปสการ์ดคนนักท่องเที่ยวมาอยากได้โปสการ์ด
ครับ
ฉลาด อันนี้หัวการค้าเสียงลี
ขึ้นมาปุ๊บเลยเมื่อกี้
คือมีโปสการ์ดปุ๊บ คือบางทีเอาโปสการ์ดตัวนี้ให้ลุงพลเซ็นชื่อ ก็กลายเป็นของที่คนอยากจะได้ก็ได้
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วแต่ นะครับแต่ว่าถ้าเปรียบผมก็เมื่อกี้เปรียบเป็นพระเครื่องไงก็ผมแจกก่อนผมเป็นรุ่นแรก รุ่นแรก
<laughs>
ก็ว่าไปแค่นั้นเอง นะฮะใช้ สมองเราหากิน อย่าใช้แรง คุณใช้สมองหากินรวยมาเยอะแล้ว เนี่ยพวกคุณเป็นยูทูบเบอร์ได้คนละหลายพันหลายหมื่นเนี่ยเป็นความสามารถโดยการใช้สมอง ต้องบังคับพวกคุณไปกรีดยางวันละ350เมื่อไหร่มันเหนื่อยอะเนาะพี่เนาะจะไปก่อสร้างเนี่ยทำถนนเนี่ยมันเหนื่อยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นสมเกียรติเองก็ได้รายได้จากการเป็น YouTube แล้ว
ครับ
ดีใจมากถ้ารู้อย่างเงี้ยเป็นตั้งนานแล้ว ผมก็เล่นไม่เป็นนะก็อาศัยคุณเมเดย์คุณเหน่งก็ช่วยสอนหน่อยว่าเอ๊ะอันนี้สมัครยังไง เดี๋ยวมันก็เป็นเอง
ก็ในช่องของพี่สมเกียรติของพี่ทนายเนี่ยก็ได้ผลประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
ได้รู้ข้อกฎหมายด้วย
ใช่
โอเค
ครับได้รู้ข้อกฎหมายด้วย
นี่ เอ๊ะเมื่อกี้ทำไมไม่เข้ามาถามคำถามบ้างนะ เอ๊ะนักข่าวบางคนถามสู้ไม่ได้นะเนี่ย
คนมันเยอะ
ทนายก็สงสัยใช่ไหมครับ
ตกลงนี่นักข่าวหรือเปล่าปลอมตัวมาเปล่า
ทนายสงสัยแล้วเนี่ย
ปลอมตัวมาขายลอตเตอรี่เปล่า
<laughs> ไม่ใช่ครับ
เอ๊ะทุกคนต้องจับตาหน่อยนะ รู้สึกลีลาการถามเหมือนนักข่าวช่องใหญ่นะ
โอ้โห
ไม่ใช่แล้วนะลีลาการถามเป็นอันนี้เขาเรียกว่าถามเป็นสาระนะเนี่ย
ใช่ใช่
คือคุณไม่ได้ถามสปาสเปดนะ
ครับ
นี่คุณเป็นนะเนี่ย
ท่านลุงมนสายเฮงเป็นคนมีสาระอยู่แล้วครับ
โอ้บางทีขายความไร้สาระสิชวนยูทูบเบอร์ไปกระโดดน้ำเล่นกัน
ใช่ไหม
เป็นคอนเทนต์
จริงๆวันนี้คลายร้อนกันหน่อยโว้ยเราก็เอ้ยแต่ต้องใส่กางเกงนะ จะกระโดดน้ำต้องใส่กางเกงนะไม่ใช่ไปชีเปลือยแล้วกระโดดน้ำกันไม่ใช่นะเจอก็หาเอาภาพลามกอนาจารเข้านะไม่ได้นะ ท่านต้องระวังนะครับการนำสื่อลามกอนาจารสื่อที่เป็นเท็จเข้าในระบบคอมพิวเตอร์หรือสื่อพวกนี้ มีความผิดนะครับ
ครับผม
อย่าไปทำเด็ดขาดนะครับ นะโทษมันค่อนข้างจะหนักด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสร้างคอนเทนต์ที่นี่มีน้ำตกไหม ที่นี่มีลำธารมีน้ำตกไหม
ก็
นอกจากไอ้คลองเนี่ย
แกงกอกหรือเปล่า
แก่งตรงไหนนะ
แก่งกระเบาเหรอ
แกงกอก
แก่งกอก
เกียงกอก
น้ำเยอะไหม น่าสนใจ
ต้องถามโจ้
โอเคนะครับคลิป
น่า
กกอก
นี้แค่นี้ก่อนนะครับดีและสวัสดีนะ
สนใจครับ เอ้ยแต่เขาปิดหรือเปล่าล่ะ
ไม่ปิดครับไม่ปิดไม่มี
คือมันมีร้านแบบนั่งให้แค่นั่งกินส้มตำกันอย่างนี้เหรอ
ยังไม่เคยไปเลยค่ะพี่ทนาย
ใช่
ที่
ไม่มีร้านนะครับไม่มี
ที่ไหน
ตั้งแต่
ร้าน
ที่ไหน
มายังไม่เคยไปเลย
ยังไม่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหม
กกอกอะไรสักอย่างแก่งกอก
ค่ะ
ฮะมันเป็น
แก่งกอกใช่ไหม
แกงมะกอกเหรอเอาแกงกอก
แก่งกอกสวย
น่าไปครับอย่างนี้ อ๋อ